ทำดีแล้วขา ขาโก่งเข่าเสื่อมก็ต้องรักษากันทุกวันนะ นี่ก็รักษาบ่อยนะฮะ ตัดเข่าก่อนเลยนะ ตอนแรกสมัยก่อนนะเวลา เอ่อทำคนไข้ใหม่ๆอ่ะ เวลาเจอคนไข้เข่าติดนะโอ้โหดัดแรงมาก ดัดเหมือนให้มันงอไม่ใช่ดัดแรงพูดผิด ดัดเหมือนคล้ายๆกับว่าให้ได้มุมมากอ่ะ สุดท้ายคือคนไข้ระบม นะ เขาก็ไม่ได้ว่าหายเสื่อมนะ คือจริงๆเทคนิคที่ดีสุดคือไม่ต้องไปให้มุมได้มากนะ เราแค่ดัดเพื่อให้ได้มุมประมาณเนี่ย เก้าสิบ ร้อยองศาพอแล้วนะแต่ให้ให้เน้นที่ ที่ให้ข้อมันได้ขยับนะให้เลื่อนไปเลี้ยงก็พอแล้วไม่ต้องเน้นให้ชนก้นนะ มันไม่ค่อยได้ประโยชน์เพราะว่ามันเสื่อมแล้วนะเราก็แค่แบบนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่แค่นี้ นะค่อยๆดัดไปไม่ต้องไม่ต้องไปแบบ คือไม่ต้องเอาแบบขาข้างนี้ข้างนี้ไม่เสื่อมดูให้ดี เอางอที่ไป เห็นไหมมันงอได้ อ่าก็คือตามเนี้ยไม่ต้องชนก้นแต่ว่าเข่าข้างนี้ก็ยัง เสื่อมแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาแต่นี่คือเสื่อมไม่เป็นปัญหาคือ เวลางอไม่ได้อย่างเงี้ยจะเดินเหมือนเดินเบี่ยงขาเนี่ย มันขาจะเดินโก่งๆเพราะว่าเข่ามัน มันมันไม่ไปอ่ะเขาเรียกว่ามัน มันติดนะนะก็จะเดินปัดๆหน่อยๆแล้วก็ประมาณนี้ นะ นะทีละสิบทีละสิบเนี่ยได้สักประมาณ เก้าสิบครั้งอ่ะ อันนี้ก็คือดัดเข่าเสื่อม เพื่อเพื่อว่าให้เลือดมันไปเลี้ยงเข่า ให้เข่ามันฟื้นขึ้นมาฟื้นฟูเข่า นะไม่ใช่ว่าโหดัดจนแบบมันไม่เหมือนกับข้อศอกติดเนี่ย มันต่างกับข้อศอกติดกับไหล่ติดอันนั้นพวกนั้นก็ดัดให้ให้ได้สุดใช่ไหม แต่นี่คือไม่ต้อง เราก็แค่ ดัดเพื่อให้ข้อขยับเพราะว่าบางทีก็ทำเองไม่ได้ไงมันเจ็บ นะนี่ก็ดัด ดัดข้อเท้า แต่ดัดเข่านะฮะบิดข้อเท้าแต่ได้เข่านะ นะนี่ก็เหมือนกันการ ขยับเหมือนกายภาพบำบัดก็คือให้ได้มุมปกติ มุมที่เข่าก็ได้ทำบ้างเหมือนคน เหมือนเราไม่ค่อยได้ทำเราก็ทำให้อย่างเงี้ย นะ เนี่ย ดัดไปเลยค่อยๆ แต่บางคนดัดไปดัดมามันก็ชนชนก้นได้นะก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นความโชคดีของเขาไป นะแต่เราไม่ต้องไป เจ็บไหม ก็เจ็บประมาณนี้นะทนไหวนะ อืมนี่ก็ทนไหวเนี่ยเนี่ยดัดไปดัดบ่อยๆก็ได้ละแต่ก่อนได้แค่นี้เองนะ อันนี้ทำไปทำมาก็เดือนเดือนละครั้งก็ก็ได้ มุมได้ประมาณร้อยแล้ว ก็ถือว่าโอเคไม่ต้องไปผ่า นะแล้วเราก็คลายคลายในข้อบ้างเบาๆจับเอ็นไว้แล้วก็คลาย นะแล้วก็ลองหมุน เบาๆเบาๆนะทุกอย่างทำเบาๆนะ หมุนให้มัน อันนี้คือให้อะไรให้พังผืดมันหย่อนลง บ้างนะเอ็นนะเอ็นที่มันเกาะ นะพังผืดที่มันเกาะก็ให้มันหย่อนลง ก็จะเดินคล่องอะไรเนี่ยนะเราไม่ต้องไปเน้น นะทำกลับไปกลับมาหลายๆรอบเนี่ยเวลาทำต้องทำหลายหลาย หลายรอบนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการรักษาของของกายภาพนะกายภาพเขาทำอย่างนี้นะฮะไม่รุนแรงนะครับกายภาพจะไม่รุนแรง ใช้ฟิลเอาใช้ ค่อยๆขยับ เหมือนการฝึกสมาธิเหมือนกัน นะ นะนี่คือรูปแบบกายภาพบำบัดเข่าเสื่อมงอไม่สุด